เขื่อนแม่งัดวิวหมอกตอนเช้าอากาศดีตอนเย็นนี่อย่างสวย ชวนกวนเพื่อนไปเล่นน้ำพายเรือคายักชมพระอาทิตย์ตก และกินอาหารจุกๆถึงสามมื้อ IntrendChiangmai แนะนำให้มาเที่ยวทริปสองวันหนึ่งคืนที่แพศรีล้านนาเขื่อนแม่งัดเชียงใหม่เลย เริ่มเรื่องเราจอดรถไว้ที่อุทยานเขื่อนแม่งัดจากนั้นทางแพศรีล้านนาเขาจะส่งรถสองแถวมารับเรา จากนั้นก็นั่งเรือหางยาวประมาณเกือบ ยี่สิบ นาที ระหว่างทางเนี่ยวิวสวยมากไปถ่ายรูปบนหัวเรือโคตรเท่อะครับพี่นั่งรับลมชมวิวอากาศโคตรดีเลยที่เขื่อนแม่งัด และแล้วก็มาถึงแพศรีล้านนาพี่พนักงานมายืนต้อนรับพร้อมกับ welcome drink น้ำอัญชันมะนาวดื่มปุ๊บสดชื่นปั๊บพร้อมกับช่วยขนของเข้าห้องพักแบบชิลๆที่เรือนแพศรีล้านนานะครับจะใช้ระบบไฟฟ้าแบบโซลาร์เซลล์เป็นห้องพัดลมขนาดกว้างห้องนี้นอนได้ไปสี่คนนู่นน่ะส่วนห้องน้ำก็จะเป็นระบบอาบน้ำแบบเย็นเจี๊ยบชื่นใจ หลังเก็บของทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วก็ได้เวลากินข้าว มื้อเที่ยงมันก็ต้องกินแบบแซ่บๆตำปูปลาร้าลาบอีสานคอหมูย่าง และเนื้อปลานี่อย่างสดเป็นปลาบูนึ่งซีอิ๊วต้มยำปลาบูและปลาบูทอดสมุนไพรกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆบอกเลยว่าถูกใจเนื้อปลาได้อย่างฉ่ำพอกินเสร็จแล้วก็ต้องมายืดเส้นยืดสาย warm up กันไปเล่นน้ำเครื่องเล่นแต่ละอย่างนี่สะใจมากสายโดดน้ำกระโดดดึงดังนี่ห้ามพลาดเลย หรือจะพายเรือคายัก SUP board ที่นี่เขาก็มีนะ พอตกเย็นปุ๊บได้เวลากินข้าวเย็นพร้อมกับร้องคาราโอเกะซึ่งแต่ละเมนูให้ปลามาอย่างจุกๆ มีต้มยำปลาคังทับทิมทอดกระเทียมยำรวมมิตรผัดผักรมน้ำมันหอยปีกไก่ทอดน้ำปลาและผลไม้ และจะพลาดไม่ได้กับผัดฉ่าปลาคังกระทะร้อนโคตรเด็ด คืนนี้อิ่มท้องเต็มไปด้วยความสนุกสนานจากนั้นก็ตื่นเช้ามาเพื่อดูหมอก จะบอกว่าอากาศตอนเช้าที่เรือนแพศรีล้านนาเนี่ยมันโคตรชิล feel good สบายใจจริง ๆ จากนั้นก็ไปกินอาหารเช้าที่ทางเรือนแพเขาจัดเตรียมไว้ให้ ทริปนี้เที่ยวสนุกอิ่มคุ้มเก็บทุกกิจกรรม ได้สังสรรค์ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนท่ามกลางวิวธรรมชาติ ไปเที่ยวกันที่แพศรีล้านนาเขื่อนแม่งัดเชียงใหม่กันครับบ๊ายบาย